คนจะไปงาน Oktoberfest นะครับ เขาก็จะแต่งตัวเตรียมกันไป อย่างที่เราเห็นกันใน วิดีโอที่ถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ 20 กันยายน 2568 เป็นวันเริ่มงานนะครับ เขาเริ่มงานตั้งแต่ตอน เที่ยงวัน นะจะไปจบอีกทีอีก 16 วันข้างหน้า ก็คือเมาปิ้นกันไปเลย แต่ข้างหน้าสองคนนี้ก็แก่แล้วก็ยังแต่งชุดอย่างเงี้ย นี่นะชุดผู้หญิง ผู้หญิงจะเน้นในลายสีชมพู นี่ครับ โอ้โหนี่เดินกันเยอะเลย นี่ครับท่านผู้ชม นี่
งานอยู่ข้าง หน้าแล้วครับ
I go only
อันนี้ก็เดินออกมา
it's closed.
ออกจากงานแล้ว นี่โอ้
Must go quickly out. I go around there.
Can you to go inside? We must walk
No, it's <laughs>
Yeah, yes, okay, I see. นะครับรถบล็อกละเข้าทางเราจะต้องเดินเข้างาน ไกลนิดนึงนะครับ เราต้องเดินเนี่ยครับตรงไปด้านหน้านะครับแล้วเลาะไปทางด้านขวา แต่ว่า ถนนปิดแล้วนะครับเขากั้นถนนเราคงต้อง น่าจะเลี้ยวแล้วก็หาที่ลงนะครับ เตรียมตัวนะครับทุกท่าน6โมงโอเค
อันนี้ทางเข้างานนะครับ
ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ
คนแต่งตัวแบบนี้เยอะเลย
ไม่ถึง ไม่ถึง
ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งนะครับ ใครอยากมาก็ ปีนี้ไม่ทันก็รอปีหน้านะครับ
ระมัดระวังกระเป๋าทรัพย์สินมีค่าแต่เราคงไม่ได้เอามากันมากนะ <laughs> เราต้องพยายามนิดนึงนะครับมันก็จะมีพวกแบบ มิจฉาชีพอยู่ทุกที่นะครับ โดยเฉพาะแหล่ง ชุมชนแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวพอลงรถยุทธจะ mark จุดไว้นะครับ เป็นจุดที่เราจะกลับมาเจอกันนะครับ1 ทุ่มครึ่งนะครับ1 ทุ่มครึ่ง
ถ้าคน
แต่งชุดกัน แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ